สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยห้อยใหญ่ใส่ครกมือนีก็อยู่ที่บ้านของน้องอ้อยนะคะ พี่น้องคะกะหลายมือแล้วเนาะไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันกะนี่เดี๋ยวน้องอ้อยจะ พา อ่าคุณพ่อพาอีพ่อไปเบิ่งซีนเนาะสิลาบซีนจ้ะเฮ็ดซีนเมนูซีนแต่ว่าน้องอ้อยกับบ้านในโทรสั่งแม่มันเนาะค่ะว่าเพิ่นมีอีหยังแน่โทรแล้วก็พอดีเพิ่นอาจจะบ่ว่างบ่ได้รับสายก็เดี๋ยวจะพาอีพ่อไปเบิ่ง อยู่เขียงมาเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็นี่วันนี้น้องอ้อยจะเอาบรรยากาศที่ร้านของน้องอ้อยมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ตอนนี้ที่เชียงรายฝนตกเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนนี่ฝนตกนี่ค่ะเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศที่บ้านของน้องอ้อยนะคะ อ่านี่ค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็จะเป็นมุมเล็กๆที่พอเฮ็ดไว้นั่งเล่นเนาะค่ะเนาะพูนข้างนอกค่ะพี่น้องคะบรรยากาศข้างนอกไปเบิ่งน้ำน้องอ้อยเลยจ้า นี่คุณพ่อทำราวกันเพื่อเด็กๆมากินเขาแล้วก็เขาง่อยเด็กหน่อยเขาง่อยเบิ่งป่าเนาะค่ะเนาะก็เลยกันไว้เพื่อบ่ให้เป็นอันตราย นี่พี่สาวก็จัดมุมเสร็จแล้วนะคะ หลังคาซุ้มของน้องอ้อยเป็นจังไดนะจ๊ะ โบไปเข้าบ้านเลยไปเอาวนเอาวน นี่ค่ะ ฝนตกค่ะเมื่อคืนฝนตก โจกหนึ่งถุงเดี๋ยวตักโจกให้แน่ <laughs> พี่สาวกำลังแต่งหน้านี่ก็เป็นบรรยากาศ อะไรถ้าลิปสติกก็มาสั่นอัน นี่บ่ได้นี่ค่ะ
เปลี่ยนได้ลูกเปลี่ยนได้ ว่าท่านได้แต่งหน้าอย่าฟ้าวสาดกล้องไหม
<laughs> หนาขาวหนาเรียมแล้วล่ะ อ่ะนี่ค่ะเอาบรรยากาศทางนี้อืมคุณแม่คุณแม่กับคุณพ่อ นี่บรรยากาศเป็นยังไงนะคะร่มหนาวกำลังมาอากาศกำลังเย็น สบาย นี่ค่ะ อากาศก็อึมครึมไปพอไปเข้าไปเบิ้งซีนน้องบัวแดง นี่ค่ะพี่น้องคะบรรยากาศร้านของน้องอ้อยตอนเช้าๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนาะขายอยู่บ้านเฮากับลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆน้องอ้อยก็จะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงแลงเนาะค่ะเนาะอ่าขายไปเรื่อยๆสาดกล้องไปหาเดี๋ยวไป <laughs> อ่าสวัสดีค่ะพี่สาว <laughs> กินจุป่ะมือนี่
ให้ครบสองขางก่อนเดี๋ยวว่าโจนะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
อืมพี่สาวให้เวลาพี่สาวแต่งตัวออกกล้องก่อนจ้ะเดี๋ยวจะเป็นแม่ครัวนี่ ขาดบ่ได้เห็นกินจุหลายมือแล้วค่ะเนาะนี่ร้านค้าของนวลบ่ธรรมดาเด้อค่ะมีหอดไข่เข้มไข่เยี่ยมมา อ่ะก็มีมาเรื่อยๆมีอีหยังน้อยก็มาขายมาโซ่กันเนาะค่ะเนาะ อ่าน้องอ้อยก็จะเพิ่มมันเมนูเพิ่มเติมก็จะเป็นยำ คนน่ะคนเล่นน้ำ <laughs> นี่ค่ะ หาผู้ใดมาหาบางอ่ามาหาน้องอ้อย ก็จะเห็นไอ้ป่าป่าหมู่สิบเอ็ดนะคะบ้านล่องหวายหมู่สิบเอ็ดนะคะ อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายบ้านใหม่ล่องหวายนะคะน้องพี่น้องค่ะอ่ะเดี๋ยวกะเตรียมตัวไปซื้อซีนบ้านแม่มันกันเลยจ้า ฮานโนฮับกันเลยแม่มันสวัสดีค่ะ เจ้า อันโทรมากว่าบ่ฮู้กว่าร้านปิดเดียกะ อันนี้ อ๋อเออก็กินงามขนาด
อันนี้อยู่คุณแม่ แบบแบนอยู่ปุ่นเนี่ย
อ๋อ
บ้านหรูหราบ่ได้มาเมื่อละเด้
อ่า ก็ได้มาเหมือนแล้วนะจ๊ะเนาะ
อืม
เอาจักโลเนาะฮะเนาะเอาจิ้น จิ้นลาบโล
ลาบหนึ่งโล ได้มาแต่ว่ากันนะ
เอาลิ้น อ๋อ
วันเดือนวันก่อนก็ไม่เอามีนั่นเฮือมันไปอ่ะอย่างก็
หนังกะบ่ใจ
ดาวกระจายอ่ะ
อ๋อ
ได้กินหรือยัง
ยังยังยังพอดีน้องก็ บ่ได้ถ่ายคลิปสามสี่วันละ <laughs> มาขายของอย่างจริงๆขายของ
เออ วันนั้นก็เอาไปปุ่นกับได้ไปตัวเขากะ
บ่ได้ไปเจ้าเปิดร้านน้องเปิดร้านอย่าไปเดี๋ยวนี้
เออ ก็มูมูชมคลิปอ่ะขันน้องอ้อยว่ะ
<laughs> บ่ได้ไปเสียดายอยู่ในรอบหน้ารอบหน้าเมาเสาะสตังค์อยู่
มู มูอันเปิดดูนะบ่มีน้องอ้อยให้อย่างนั้นว่ะเด็กว่าชูคลิปว่ามีน้องอ้อยว่ะเขาว่า
<laughs> เจ้า
แล้วน้องอ้อยไปแล้วก็มีอ้อยนี่
เจ้า
ลูกสาวคนละ
อ๋ออันแต่ว่านี่ได้เนื้อนอกไปมันเป็นอันนี้หม้อขนาดอีกอะเป็นดาวกระจายมันเป็นอันนี้
อืม อ๋อ เจ้าน้องก็บอก ถ้าบ่บ่ได้อยู่กับโหซื้อกินกับไผกินคนเดียวกับบะล้ำอะเนาะ พ่อเจียวลิ้นคือเสียวใส่ไปนั่นจักหน่อย
เอิ้นว่าเอาไปสู่ เอาสร้างไปมาแรง
เฮ็ดเอาเอาเอาลิ้น
เอาเอาจะเล่นก็ได้
เอาลิ้นเนาะเฮ็ดผ้าไปย่างผ้าไป
เออเอาเล่น เออ
แล้วก็เอาจิ้นลาบ
ลิ้นมันเมื่อมาลูก
ฮะ
ลิ้นมันเข้าไปแล้วไหม
นี่น้องหันอันมันก็
นี่นี่เป็น
อันนั้นเป็นก็นี่บ่ใจกะอัน
ปอแม่น เจ้า
อันยังนี่
ปอดมันไหม
อ๋อกะน้องหันกับปลายเล็มๆอืมจะเอาใส่ก็ได้ว่า นี่เสียวไปต้มพอปุ่นน่ะเต็มอยู่ค่ะพี่น้องค่ะซีน
นี่เอาซีนไปสู่
อืม
ไปสั่งจากเครื่องโล
กันนี่เนาะ
อ๋อ
ซีนก็ได้
ไปจะไปเนี่ยใดเอ้า
เอาไปลาบ
ไปหลาบเนาะสามแน่เนาะเราจะไปซอยก่อนเรานี่
ก็ได้ เจ้า อันก็เอาโลเกิงก็ได้เจ้า
ที่มันเด่น
เอาโลเกิง เจ้า ทำให้มันจัดโหลด
โลเกิน
แซ่บเบิดส่วนๆแล้วน้องอ้อย
เอออันนี้
<laughs> อันไหนก็ล้ำ
นี่มันจะออกกรอบๆเนาะยังจะ
เจ้า
เออเอาเอาไป
ต้องเด่นเนาะ
อันนั้นละ
ก็ได้
เดี๋ยว
โอ้นะ
ออกกรอบๆ
งามค่ะงาม
เดี๋ยวไปคุณจะเครื่องโลไปสู่สั่ง
อืม เป็นจังไดพ่อ
กินลาบ
ได้ได้ใส่ได้ใส่อีกโลนึงเนาะ
ใส่อีกโลนึง
ใส่กิโลละสองร้อยนะคะพี่น้องคะแล้วก็ชิ้นงัวโลครึ่งนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปจัดเมนูกันเลยจ้า
เออข้างหลังมา
อ้าวบุญสวัสดีค่ะ
เออสวัสดี
อืมเป็นยังไงนะคะพี่น้องคะ อัน ไอ้กับน้อง <laughs> คือกันว่าจะเสียไล่คือกันอีกว่ามันแฝดบาทเนี่ย <laughs> นี่ได้น้องอ้อยก็ได้พอคั่วมาเฮ็ดเวินนะ
ยัง
ได้ พอคั่วมาเฮ็ดเมนูเอาสิเฮ็ดจังไหนเอาเบิ่งซีนกันเนาะนี่ใส่ของน้องอ้อย
อ๋อก็ สนัดกันได้ยังไง
อืม นี่ค่ะ ตัวน่ะ ดีงัวเหี้ย
ใช้เครื่องในมันถึง
นี่หันละเท่เลยเอา เออปูนนะ สีโลเพิง อืม ปาดที่ตัวครับไหม
ตอนนี้เอาไปต้ม
อืมอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เฮ็ดเมนูยามมื้อแลง เออ คุณนะ
อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อน
สามสิบกีบบ่
ตะเกียบ
อืมคุณหนักบักง่ายหนึ่ง มาเด้อกินข้าว มานะคะ
ย่างย่างย่าง
ยังไงเลยค่ะ โอ้ยเบิ่งตับของเฮากันพี่น้องค่ะ
อ๋อทำ
อืม หมักโอโอเลยแม่มันจัดให้
ไหนเนาะอยากกินข้าวยังไง
อยากมืดจังน้อยย้อนแสงจังน้อยทางพี่นี่
นี่เขาเอิ้นอะไรยังก็
นะคะ คันแท้
แค่หน้าเนาะ
คันหน้า <laughs> สิเอิญถ้าคันแท้หน้า นะคะ
ยังไง
ใหญ่ๆโอโอเลยค่ะพี่น้องค่ะอ่ะ เอาสิเฮ็ดจังใดเอา
อ่ากิน ก้อยบ่
ก้อยไอ้จังใดก็
ก้อยก้อยก้อยอีสานที่ไหน
จะก้อยอีสานเนาะ
คือลาบเลียด
เฮ็ดรสแล้วแต่เอาเฮ็ดกินเฮาเฮ็ดกินง่ายเฮานี่ล่ะ
คือลาบเลียด
จังหน่อย
เดี๋ยวแบ่งมันขัวสุกน้ำจังน้อยเพียผู้ว่ากินดิบเนาะค่ะเนาะนะแต่ว่า เฮาเฮ็ดน้ำจิ้มจุกันบ่
อ่าจุละ
ก็ได้
<laughs> เฮ็ดจุกันเนาะอ่า
เอาปาดจุวันเอาใส่ถ้วยหน่อย
บ่ได้บ่ได้น้ำลายแตกเดี๋ยวไปหาเครื่องปรุงกันเด้อจ้าเด้อ อ่ะไปเวลา เอาบ่ลาบมันบ่เฮ็ดเป็นซอยๆมันบ่จ้ะ
ก้อยเลยแบบเนาะ
จ้ะเอาเฮ็ดน้ำจิ้มจุบ่นี่
อันนี้เฮ็ดเลย
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ก้อยจุแต่ว่า
ร่อน
น้ำพริกมันมีอยู่
จ้ะนี่เครื่องปรุงอยู่ในนี่เดี๋ยวให้ร้านไปซื้อต้นหอมอยู่ค่ะเมื่อกี้แวะร้านค้าบ่มีบ่นะบรรยากาศ ฉลองซุ่มไม้ค่ะฉลองซุ่มไม้ <laughs> ก็เอาเนี่ยละมาซอยมุ่งกับพ่อผู้เฮ็ด ลมเย็นนะคะ
เออสูงผมบ่งามเนาะ
นกกันบินเต็มผิวน้ำเลยค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศดีลมหนาวมาแล้วค่ะ นี่ค่ะกินแล้วเอิญผู้ลุง ตาใจมาต้นไม้มาละ เอาหน่อยก็มาเก็บผักริมรั้วริมรั้วของชาวบ้านนะคะนี่ดอกอันนี้ ดอกเอียงมะโหแต่ว่า สมัยเมื่อก่อนเห็นหลายหลายน้ำบานเฮานี่สะเดามาเร ใช่ล่ะแม่ป้า เออแม่ป้า เก็บผักงามงามโอรัว เอายอดบักกอไปไปกินอันเขาน้ำกัน ผู้ลุงไปใส่ โอ้ เดี๋ยวบอกผู้ลุงไปกินน้ำกันเพิ่นเด้อ อ๋อ นี่ค่ะสะเดามาเลยกับยอดบักกอกผักใส่ <laughs> ถ่ายคลิปจะถ่ายคลิป ว่านะยอดบักกอกงามงามเก็บเอาจังซี่ จะไปเด็ดยอดมันค่ะมันปรุงไหม อืม อ๋อ บ่จ้ะ นี่ใส่ในเฮียนพุ่นบ่ <laughs> เดี๋ยวจะให้พ่อลุงเก็บไปโลดกัน เดี๋ยวเก็บนี่กัน เมื่อกี้ก็ได้ จ้ะ อันผู้มักลาบบ่มีผักกับลาบเด้ <laughs> ผู้กินรู้ว่ามีผักมันมันเกิดบ่ทันมันเลยตายเบิด อืมผักใส่ไงค่ะพี่น้องค่ะอึบนี่สดๆเลยค่ะเก็บจากต้น ใหม่ๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่ง อ่าวซอยเดี๋ยวจะจุกันไปหาผักหอมค่ะบ้านลงไว้ อ่ามีอยู่สามล้านยังอีกขุมหนึ่ง นี่ค่ะ ไปเฮา นี่ค่ะกับบ้าไก่จากบ้านน้องอ้อยนี่ร้านน้องอ้อยก็อยู่นี่ข้างร้าน ย่างมา ไป เฮาไปกินจุกันเดโก
คนเถอะ
อืมบ่ฟักดอกว่าสั่น
เดี๋ยวเฮ็ดเจียวเฮ็ดเจียว
อ่ะเฮ็ดเจียวผงชูรสอันนั้นพ่อบ่เบิดพอดีผงชูรสอ้อยก็ได้
น้ำพริกลุงเด่นบ่
จ้า พริกลาบลุงเด่นอัน แบบพัดอันแดงๆนั้นบ่พัด มันมีแบบพัดกับบ่พัด
ออกแบบบ่พันเนาะ
จ้า
เฮ็ดเป็นพริกจิ้ม
ขอแล้วจักโมงแล้วฮึ ลมวีวีมาอันนี้น้ำปลาเด้อเอา
เนาะปาด
นั่นมีดมีดบ่ มีดในกระซ่า มาปาดพ่อ ร่วมด้วยช่วยกันกันสิเบิ่งมือเด้อ
เนาะ
นั่นแหละพ่อลุงเอิ้นพ่อลุงมากินข้าวน้ำกัน
มามามา
อ่ะเดี๋ยวน้องอ้อยก็สิตั้งกล้องกันนะครับพี่น้องค่ะหิวข้าวแล้วอย่าไป
ตั้งไว้ตั้งไว้
ตั้งไว้น้องอ้อยก็อยากกินจุแล้ว <laughs> หิวแล้วหิวแล้ว
พริกพริกนี่เฮาใส่จังหน่อยบ่ดีว่า
มามา
ได้จะได้มันมีอันแกะแล้วเดี๋ยวเอาไปเอาอยู่ร้านนะให้
กำลังเฮ็ดเจียว
อ่าพ่อลุงเก็บผักยังมาให้น้อนี่เนาะ
โอ้ยยังพาติวเขามาอยู่
ยังพ่อลุงโอ้ ผักข้าวตอง
จักคาน ข้าวตอง
กับผักอีหยังนี่จ้ะอันนี้เขาเอิ้นผักอีหยัง
มันแพ้แพ้ดิพักกันนี่
อันนี้
เออ
ผักอีหยังนี่
ผักหยังคนเมี่ยงเขาเอิ้นน่ะ
งู
พี่มานั่งทางพี่
กินกับลาบ
คุณคุณลุงนั่งทางคุณ นะเดี๋ยวไอ้สิตั้งกล้องกินทางพีด้วยจ้ะพี่น้องคะอ่ะให้เอาบุญส่งแก้วให้ พ่อลุง
เอามุนๆ
ใจ
แล้วแต่ที่บอกอยากกินได้เคยกินสั่นเนาะ
พักบ่
แล้วตะเคียงโมผู้ใดสิดีบ่ดีติ
เลี้ยงเลี้ยงยิ่งเลยเนาะ
เออไอ้ทำนั่นล่ะมันเอาลงส่งกับส้มตอนใหญ่นี่
โอ้ย มัน อ่ะ คอแห้งแล้วค่ะ ล้างข้าวล้างข้าว คลิปพี่บ่า
บัดนี้บัดอันนี้บ่มีแม่นเดี๋ยวเฮ็ดให้เด้อ
อันไหนอันไหนบ่มี
โทรศัพท์อันเปลี่ยนอัน
อ๋อ จ้ะ
ก็หอม
เที่ยง
เฮ็ดเที่ยๆหั่นล่ะ
จ้ะ จุก่อนจุก่อน เอา สอง
ดีก็ได้แล้ว
จ้ะ
รถใช่แล้ว
ก็เรื่องหิว
ไปกินนี่ครับ
มันลงใจแล้วเป็นหิว
รุ่งใจแล้วสิหิว ตื่นแต่เด็กๆพอหมอยก่อนอ่อยหุดผู้ใดบุ อ่ะโอ้ย
มึงเข้าไหมล่ะ
จุก่อนจุก่อน
เราเป็นคนดู
เอาลุง
บ่ดูแต่ว่าเฮ็ดเป็นสั่น
ดูเด้อเรา เขาก็แม่นเราหนึ่งสู้เมียกินเนาะ
อืม
เขาเฮ็ดดีดอก
เขียจังน้อยเอา
ใส่อีกหน่อยบ่
ให้เขียจังน้อย
อืมใส่เลย
จานเขียจังน้อย แบบ งั้นเขาเฮ็ดอันนี้เลยบ่นี่ ยังอ้อยหิวบุ
เฮ็ดรถอ้อย
ยังอ้อยหิวบุ
เฮ็ดรถ
อันนี้เพียเด่นยังยังเลียดท่านใส่
อืมเอา
กับบี บีก็ใส่น้อยนึง
มานะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ
กันพร้อม
อาจจะแผ่นบ่พริกลาบมัน
หมักแควนพริก
นี่เดี๋ยว
ก็มีเด้อ
ลาบมันมีหมักแควน
ใจ
มีกันอืม
นะคะพี่น้องค่ะบรรยากาศ
เดี๋ยวจิ้มกัน
นี่สิละหิวเขาแล้วเอาเลยจ้ากินเลยกินเลยจุถา กินจุถาพ่อใหญ่เล็กไปเอิ้น พ่อลุงอีกกินข้าวน้ำกันแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะตั้งกล้องกินเลยนะจ้า
มาเด้อคุณจะในกล่อง ผู้เบิ่งกล่องเนาะ
<laughs> เชิญ เบิ่งกล่องทำผู้ส้มทำผู้ส้มป๊าด
ยกยกตับให้ตรงนั้น
ตาใจ จุตับให้เบิ่งดู นะ อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย <laughs> ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงเลย
ว่าไอ้เพชรแล้วลูก
ยังเกาะ
เอาเจ็ด ไม่เห็นหรอกเลย
มาเห็นดอกคายนี่พี่แล้ว
เอาขัว
อืม
จืดวัดว่าจะบ้านี่ก็เกลือให้บุญ
ไม่ได้โดนไม่ได้กินโดนแล้วเนาะบรรยากาศนี่สิเนาะ
ครับแมน
จะเตรียมไปนี่
เขาตะปลายาง
เตรียมไปแก้ว
เกียร์ใส่
ปล่อยใจเอาเด้อ
จุก่อนเลยเด้อจุก่อนเลย
แม่นบ่
น้องไปประซุ่มน้ำมันอ่ะ
จืด
โอ้อาพ่อท้องมาจุก่อน
จืดปะ
อืมค่ะพี่น้อง แต่เกียร์อ้าให้
มาเลย ผมพ่อแล้ว
เกลือลงนิดนึง
จุไปตัวจุไป
เดี๋ยวกันเด้อว่าท่านได้จุ
จืดแม้มันบ่เข้มผสมบ่จืดนะ
อืม มันได้แตกเลยเฮา
ผงนัวผงนัว
ผงนัวผงนัว เซ็นเซอร์ไว้กัน
เอามาเลย
มามาต่อเลยมา
เฮ้ย
มันติละ
ใส่หลายนัวหลาย
ใส่จังไรบ่นี่
นอนแล้วเกียร์
จักอันใดเกียร์จักอันใด
นั่ง
เออ
อันผง
นั่ง
จักอันไหนเกลือจักอันไหน
นัวดิ
ฮะ
ผงชูรส
มานั่ง
เออ
นั่งกันนี่ละ
ใกล้ๆนี่
อ่ะนั่งปีกนั่งทำพีกก็ได้
ใส่ละติใส่ยังไงละติ
โอ้ยบ่จังน้อยเด้อบ่หลายบ่
เออหลายหลายจิกหน่อยเลย
ต้นหอมก็อืดอืด
อันนี้ท่าน
เออนั่งน้ำ
เนาะ
มีหมู่น้องไง
กันนี่ละนั่งนี่
ผู้เดิมบ่ได้ทอดอ้ายเด้อนี่
อันนี้ของแท้
อืม
แม่นบ่
แมนค่ะ
โอ้ยังบ่เศร้าดิเบิดเดียวหั่นแล้ว
คนแน่น่ะคนแน่น่ะเอาเกลือใส่เลย
เออจังไงใส่แล้วคนแล้ว
คนละติ
โอ้ยเล่นบักจุเอาสิมานั่งได้ไหมล่ะ
หลาน
ไม่ได้ละไม่ได้ล่าแล้วทางผีเบิ้ลมีผู้ฝากให้
บ่ได้ฟักเด้
มามามา
อยู่
มามาหน่ะแรงมา
เอาสิละมันดีนี่เอาสิละ
ไป
อ่ะ
ว่า
ภาษาเราจ้า
อืม
ไป
ภาษา
แล้วที่เหลือเขาก็สิรับก็ได้มึง อืมนั่นละพี่น้องกินง่ายๆสิละ
ไปบ้าง
ล่มกับวีวี
ลงกับวีวีหรือ
อืมล่มหนาวสิมาแล้ว
ยานั่นนะเนาะมันบ่แม่นเหล้าเด่นแหมยาเด่นแหม
อย่า
ยาว่าเด้อมันกินก็บ่เอา
จูนพี่น้องคะ ไปเรียกเฮาว่านี่ใส่ได้นี่เอาใส่บ่
ลืมเครื่องในไว้
บ่มีเออเคียงในอยู่ใส่
ใจน้อยเด้อเด้อเด้อ
เครื่องในเอาอย่างนี้ก็ได้เนาะอ่า
เออเอา เอาไปเรื่องคุณน่ะปลาบอนบักง่าย
บ่เอาไม่เด้อ
เครื่องใน
นะ
เอาเอาลงอันนี้ก่อนเดี๋ยวจังซอยใส่ใหม่
ตอนนี้คนนี้
เอา
ไป
อืมเอา
ไปนั่นลงเลย
เอาลง
เอาลงเลยโอ้นะคะพี่น้องค่ะ
หน่อย ตับตับ
ตั้งมาเส
อุ้ยปลา ปลาโดดค่ะพี่น้องค่ะ
ให้เอาเนี่ยป่ะ
ปลาโดดปลาโดดตัวบักง่ายหนึ่ง
เรา เขาพรรษาบ่บ่ทันที่มืด
อืม
ดอกนาใจเย็นใจเย็น
ก็บ่ได้บวช มีอย่างเดียวครับเขาให้ขล่ำนะเขาจะบอก
เอา ใส่จังหน่อย
ว่ามันส้นกัน
โอ้
อ่า
กับหมอนี่ดู
เจ้า
อืม
เจ้าหูจัก
อยู่บ่บ่บ่
บ่ใส่มันบ่อันนี้ใส่บ่
อะไรอย่างวะหูจัก
เลือดใส่จังหน่อยก็ได้ครับ
แนวแนวนั้นตกขลามบ่
เออเอา มัน
ฮะ
ผมว่ามันพอเพีย
เป็นสีติดเสียด
ขล่ำอยู่
แล้วเนาะ
มาก
บ่บ่บ่ เขาให้ขล่ำแต่มุสากับกามีเท่านั้นสิงหาคอ
อืม
เอาให้อาทิตย์เอา
เอา
ได้หมด
ให้อาทิตย์
เอาบุญแบ่งสองถ้วยก็ได้น้ำจิ้มถ้วยข้างหลังในกระสาข้างหลัง
เจ้าก้อนเขาจะไม่ให้บอกกันนี่น่ะ
เอาสองแหน่
เฮ้ยพ่อใหญ่ใจ
กันน้ำจิ้ม
นั่นละกำลังแบ่ง
แค่ มีสองขวาเขาขล่ำคือมุสากามีบุญ
อืมให้มัน ออกซะ
สิงหาคอ
ก็ให้มันออกซะเห็นว่ากันเลย
เดือดน้อยนึงครับเพราะ
อืมปวด
เออให้ปูให้ปู
บ่บ่เอา
เอาเลย
อืม
ฉีดยาวัน
โอ้เออแมนอยู่
เอาปวดอ่ะปวดอ่ะปวดอ่ะ
อ่า
เพิ่นไปอันฉีดยาก่อนใช้เฮาตัวนี้แม่
เอาว่างนี่ก็ได้ เออเดี๋ยวตักอันนี้
เอาไว้
ก่อนนี่เนาะ
พอกัน
ก่อนนั่นก่อนสีมัน อยากเจ้าอยาก
ถ้าเสียยาขลามไปจะเข้ามัน
เออบ่ว่าบ่ว่า
วันที่
บ่เห็นเห็นมาแล้ว
ของข่อยวันที่ยี่สิบห้า
อืม
สีสันน่ากินมาก
คันบ่ขลามนี่
ปวดอ่ะ
เข็มสอง ที่ยี่สิบห้า
มันก็บ่
ของข่อยเขาหามือ
นะ
จังมือ
อาเด้อ
เออ
มาแล้ว
อ่า
อืม
มามามา
จะหามือหกมือนะ
อ่ะตักซิมไป
จะจะไปกะล่ำกันบ่บวชคือบ่จะท้องนั่น
เดี๋ยวขอชิมกัน
บ่จะเฝ้าให้
เจ้า
อืม
เราให้มันเล็กนี่
หูจักว่ามุสา
บวบ
เอาบ่เอา
กามีร่างไหน
เราไปตั้งมัน
นี่มาเมื่อวานนี่
นะ หนูไล่เตะ อ่ะนั่งนั่งนั่งจ้ะ
เหลือน้อยนึงครับ
อืม อ่ะอ้อยตั้งกองกินอะไรค่ะพี่น้องค่ะ
เอาแบ่งแล้วแก้วแบ่งแล้วแบ่งกัน
อ๋อตอนเอาหันแล้วเว้ย
หิวเขาแล้ว
ซอยอีก
บ่
อืมอ่ะกินค่ะกินบรรยากาศอ่ะมุมกล้องอาจจะไม่ได้ทั่วถึงกันเนาะค่ะเนาะกะกินแซ่บๆจ้ะ
เอาที่เอาข้าวไว้ในบ่ได้
อืม
เฮ็ดบ่นี่
นี่ไหมเรียก
เอา
คิดคิดไปนั่งกับหนุ่มผู้ลุงเดี๋ยว
นี่นี่ซอยซอยซอยนี่ นี่ภาษาอังกฤษไหม
พี่มานั่ง น้ำนั่งน้ำผู้ลุง
อ้อยมันก็
นะ
ไอ้อ้อยนั่งกัน
ย่ามาเดี๋ยวเอาใส่ใส่กันเลย
ซอยมันบ่ได้
เอาพอกองเขา
หิวเนาะ
ให้เปิดโหลด ให้กินนั่งอยู่
นี่มันแผ่นบ่
เป็นยังไงเนี่ย
บ่มีจานดิโอ้ย
นี่
ตะลุยกินเพชรว่าอะไรติเดี๋ยวนี้
บ่แต่เก่าก็มาเผ็ดเด้อแต่เก่าก็มาเผ็ดอยู่
เดี๋ยวบ่ได้ดีเลย
เดี๋ยวสิดูให้เราเราก็ยากดอก
ตัวนี้มันคือเผ็ดเป็นลิ้นป่ะ
เฮ็ดกินเล่นจริง
ใส่แก้ว
ผมมือตำหุ้
ได้ได้
เอาจุเอาจุใส่ในถาดก็ได้
งไว้บ่เห็นมันจะกิน
บ้านไหนเฮ็ดเนี่ย
มาท่านได้เผ็ดป่ะ
อันนี้ใส่ในนี่
เฮ็ดบักแคน
เอา
บ่แม่นละ
เอา
ต้มไหมว่าทางนี้เนาะ
ไม่ได้ต้มแล้วพ่ท่าน
บ่ทันดิ
เออพ่ท่าน
อย่าเลยกินได้
เอา
มันสิกินมันสิบ่คู่
เขา อย่าเลย
ท่านกัน
ได้
เพราะ
พ่อ
เขาเด้อ
ว่าจะเอานี่มาใส่เข่าซื้อ
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวฟ้ากระปุก
ใส่เอามา
นี่ใต้กระปุก
เอาไว้ ไหวป่ะ
บ่บ่กลัวบ่มีผู้กินขัวบ่บ่กลัวแล้วเนาะ
อย่าเอามาเลยพวก
งั้นโยมมันคนละ มันเปียงแก๊ส
เอาเอา
อ่า
เจ้า
มาขึ้น
เจ้าเจ้า
คนอีกบ่ให้จังได
กินแล้วฉันกินแล้ว
กินกินกิน
นั่งอุ่นเส้น
กินแล้ว
เออมาปุน้ำกินน้ำ
อ้าว ผักกับลาบผักกับลาบ
โอ้ย
เอาเจ้าบ่
เขาเดียว
นี่นะของแท้
อ่า
เดียวมันเลยแข็งไง โอ้ไว้ใจ
ไปหนึ่งเขาก็สองเที่ย
เออ
เอาเลยนั่งเฮ็ดนั่งกิน
อย่าง หนึ่งสองเที่ยหนึ่งยังมาแรง
โอ้บรรยากาศดีแท้ๆทายแล้วไปนั่น
ผู้อื่นจะไม่กินน้ำต้องบางๆไง
ตายแล้วมาเอา
ตั้งกล้องแล้ว
ทายแล้ว
บรรยากาศละเดือน
เออมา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 
เอา พอกองเขามาเนี่ยพ่อมากินที่
ซอยตับด้วยค่ะซอยตับ
ใช่แล้ว
อันนั้นซอยตับนั่น
มาไหมแม่เพ่ง
เอ้ยแม่กินแล้ว
กินของง่ายของง่าย
เป็น
ของง่าย กินข้าวง่ายร่วมกันบ้านทุ่ง
เด้อ
อ่า
น้
ใส่เขา
เป็นไรดอก
น้ำใจอะไรนู้นหันเอาเนี่ยหันละ
ก็ขอหัวเปียคือตีเปีย
ผู้ใดเจ้าอย่าง
คือหยอด
จะเลยจะเลยให้พ่อเก่ง
เขาเฮ็ดลาบเนื้อแห้งเฮ็ดเผ็ดแห้งแซ่บเด้อลาบผม
แม่เติมจริง เติมเติมจ้า
นกเตี้ยปังดอกในบักไอ้มัน กิน
เขา
หลายเทียหรอก
มาอ้ายเขายัง
เขาก็เขาหกเตี้ยน้ำกระจุ่มอยู่นะเออเขามาใส่ปัง
คำใดก็ขมคำนั้นอ้อย
มันเป็นเขารอตัวมันเป็นเขาหน้าปังตัวนั้น
แซ่บแซ่บด้วย เอาได้เราแล้ว
เอาอย่าใส่บักพริกหลายเด้อเลยเผ็ด
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวจะดูให้เล่า
ลาบลุงเด่นจ้ะนี่เนาะ
จะเลยเอาแล้วหันจะเลยเอาแล้วเจ้าคนนี้เจ้า
เฮ้ยร่องเอา
เราจะหออีเดียวนี้อย่าเอาไปให้เรา บวชก็ว่าได้บวชกาเมกับมูสาเรายังมาหูจัก
ก็ได้อยู่เด้ ก็ได้อยู่
เอาเจ้าเจ้า
ฟังเพิ่นบาดูมันเลยชื่อได้
เนี่ยก็ได้แล้วบัดนี้ นี่สี่เราก็ยังมาหาหมูไป ท่านกินเราเรา
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บมือแซ่บแซ่บบรรยากาศ
จะใส่เรื่องเรื่องหลายเรื่อง
บรรยากาศดีมากเลยมันนี่
แค่น้อยกับสีหนาวแล้วค่ะท่านผู้ชมน้อยกับบ่ได้เป็น
พอลุง
บ่ไหวบ่ไหว
ลุงไง
บ่ไหว
บัติเสธผู้ใหญ่กับบ่ดีเนาะ
เจ้าตัวดี
ผู้ใดผู้ใดอยาก กินนี่เอาไว้ก่อน
เอาน้ำเด้อบัดอ้อย
พอแล้วบัดเรา
น้ำ
พัฒนาไหม
พอแล้ว
ก็ได้เอ้ย
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
เข้าจะบุเว้ย ดูตัวเข้าเถอะเขายำบ่ได้
มันบ่อยมันบ่
แต่ว่าอันนี้อันนี้
เอาเราแดงกันอยู่หน้ารถตัวคือบ่
แต่ว่าเลือด
แดงเฮ้ย เราแดงอยู่หน้ารถตัว
ท่านผู้ชมกันนะคะท่านผู้ชม
กินได้แต่เครื่องยนต์
อิ่มแล้วท่านจะกินง่าย
กินเนื้อดังนะ แก้วแก้วอีหยังมันนี่แต่ แก้วอีหยังมาเปิด
เนาะ
แก้วแก้วหยังมาขึ้นเมา
ตัวบ่เห็ดเห็ดอยู่ติดทางหาน้ำไป
น้ำบังอ้อยอ้อยน้ำเพิ่นอยาก
เนี่ย
อ้ออ้อน้ำน้ำมันเกิดมาจากกะตินะ
ยัง ยังไปกินเอารถนั่น
อ่าเป็นจังไดค่ะท่านผู้ชมค่ะก็กินกันไปยาวๆเนาะค่ะ กับพี่น้อง
ตัดตอนนี้เงา
กับผู้ลุงกับอยู่ข้างบ้านกันนี่แหละค่ะ บ่มีผู้ใด มีออมอมเอ็มเอ็มน้ำมันต์เนี่ยผลตับกันยังไงหวานๆค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศนี่สุดยอด
สวย
อืมแซ่บขนาดฝ้าวจุฝ้าวจุ เออ กินแม่ที่ไม่กินไปตะบ้าแซ่บเถอะกินหลาย
เครื่องกิโลกินหมดเลยผู้เดียวป่ะ
ๆเนี่ยค่ะแต่พี่แต่น้องเฮานี่แหละค่ะ พี่น้องคะกับบรรยากาศลานของน้องอ้อยห้อยใหญ่ใส่โคกเนาะค่ะน้องมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศพี่บรรยากาศน้องบรรยากาศผู้ลุงที่อ้อมแอมน้ำมันนี่แหละค่ะบ้านพักกันไปหลังสองหลังกับบ่มีอีหยังกับไปฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะกะจังไดกะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยหัวใหญ่ใส่โคกด้วยด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าปลาดุกเด้อ